วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไปจากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกลสุดก่อ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไปวอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปถึงโฟกต์ตัวสุยพี่รูยร่าพริสปุนและพรสุขฟัวฟุ้งสุยพี่สุพริสู